สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมตือ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้ อัดนาน ไปกันเลย ด่านเดิม ที่เคยผ่านมาเย่ เย่ ร้องเพลงไม่ได้เรื่องอย่าฝืนร้องอีกนะ เนาะ นี่ โอ้ ทำไมไม่มีไททันเลยเนี่ย ไททันหายโอ้ยอันเดียวพอ ไม่มีจริงๆอะเนี่ย ต้องไปบนจุดสูงสุด เงียบ อยู่ไหนนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว เล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบอยู่นั่น ไม่เจอจูออนเลย ไททันไททันไม่เล่นด้วยเลยอะ ไททันไม่มาจับกินเลย นั่งอย่างนี้ไททันมันจะรู้ไหม โอ๊ยเอาโอ้โหไม่รู้ตัวเอาไหม ตึง ตึงตึง เจนยานทิพย์ กดใช้ skill กดตัวไหนอะ โอ้ โอ้ อ๋อ มา ลุย อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้เรากดตัวอะไร มันเปลี่ยนที่เฉยเลยโอเค โอเค อ๋อพอจะกดใช้ skill แล้วใช้ตรงนั้นก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนล็อก เอ้า โอ้ยกดไม่ตรงจังหวะเลยอะ แป๊บใหม่ เอาละใช้ skill เป็นแล้ว เมื่อกี้เหมือนเราเห็นอะไรนั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้ว มาไม่บอกไม่กล่าวเลยสู้เราไม่ได้หรอกเราคือมิคาสะผู้แข็งแกร่ง ผู้ที่แข็งแกร่งในเรื่องไททัน ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด พลังในด้านการรบนี่เท่ากับทหาร100 คนเลยทีเดียว จริงๆไม่ได้โม้ ไว้ได้โม้ ไปดูในอนิเมะได้ว้าวว้าวมันก็บอกอยู่ตอนที่เอเลนเป็นไททันครั้งแรกนะ บอกว่าไม่สมควรฆ่ามิคาสะ ตาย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 อ้าอย่าอย่าอย่า อย่านี่กดเริ่มใหม่เลย <laughs> โกง เฮ้ยอะไรอะ เหมือนมีอะไรสั่นๆ เหมือนมีอะไรสั่นๆ แป๊บนะครับ เอาละ ไปกันต่อ เหมือนมีอะไรสั่นๆเมื่อกี้นี้ นั่นไงเอ้ามันไม่ได้นั่นเหรอ มันได้ reset ใหม่เลยเหรอ โอ้ ลืมใช้ไอพ่นใช้แป๊บ อย่า เกาะติดเรื่องชาวบ้าน ไม่เต็ม ฉันอยู่ทางนี้ เห็นทำไม เห็นด้วยเอามันเห็นด้วยอ่ะมันเห็นด้วยกับเราอ่ะ เราลอง เท่านี้เราก็สามารถใช้ skill ได้แล้วนะ เฮ้ย เอา ต้องใช้ skill ไว้ no no ไม่อยากเห็นภาพโอ้โหไม่อยากเห็นภาพ ไม่อยากเห็นภาพมิคาสะโดนฆ่าไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี ไม่เอา ไม่อยากเห็นภาพมิคาสะโดนฆ่า เฮ้ย ตรงนู้นก็มีไม่ไป เอ้ยเอออะ อืม เอ๊บ จะเอาเอ้ย โอ้โหเมืองนี้ช่างสวยงาม มีแต่ไททันเดินล่อนจอน เฮ้ยเอ้ยมันหันหลังมาให้มันหันหลังมาให้ เสร็จละเสร็จละทีนี้ เสร็จเราเลย เสร็จแล้วอย่าพึ่ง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 เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้า เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอ๋อ มันอยู่ตรงนี้เลย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นโอ้โว้ โหย ไม่น่าพลาดเลย แน่ มันจะหันมาอีก เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย บ้าแล้ว เฮ้ยตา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 ยอย่าอย่าอย่าจ้าอะ เข้าปากมันเองเลย เฮ้ย มันอะไรแบบนี้ มันคือศิลปะ ตืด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  อ้าว โอเค bye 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 บิซึม บิซึมแอะ บิซึม ไปแล้วไอ้ไปได้แล้วโว้วโว้วโว้วขึ้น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  ดีมากมิคาสะ อยากกินเล่ อย่ามายั่วมิคาสะ นั่นครับ เราเจอเหยื่อแล้ว หรือเราจะเป็นเหยื่อมันก็ไม่รู้ เราน่าจะเป็นเหยื่อมัน นั่นไง เราว่าแล้ว ขนาดตัวเล็กขนาดนี้ยังสู้มันไม่ได้เลย เฮ้ย สงสัยต้อง ใช้เอเลนเยเกอร์ เสียแล้ว ว้า ขึ้นไม่ได้ ตื้อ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  แตกสลาย แตกสลาย